ก็สำหรับหนูนะคะก็คิดว่ามันสำคัญค่ะ เพราะว่าแบบมันช่วยเสริมบุคลิกภาพ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ชุดชั้นในก็คือจะทำให้ร่างกายในการทำงานแต่ละวันแบบไม่สะดวก
สำคัญค่ะสำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยเสริมบุคลิกของเราอะค่ะ
ก็น่าจะสำคัญนะคะ เวลาแบบเหมือนใส่แล้ว มันจะได้รูปทรงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชุดชั้นในนะคะ ก็ช่วยเหมือนเสริมบุคลิกภาพของเราค่ะ แล้วก็ดูแลแบบสุขภาพของเราไปในตัวด้วยค่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีชุดชั้นในหนูก็คงอยู่ได้ค่ะ
ก็คงลำบากนิดนึงค่ะ เพราะว่าสมผู้หญิงมันก็ต้องมากับคือข้างในมันก็ต้องดูดีก่อนแล้วทำให้ข้างนอกดูดีตามไปด้วยค่ะ
น่าจะใช้ชีวิตยากอยู่นะคะ
ก็คงอยู่ได้มั้งคะเมื่อก่อนก็คนสมัยก่อนก็ยังอยู่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่ไม่เคยทราบค่ะ
อยากทราบค่ะ
อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าชุดชั้นในเขาผลิตกันยังไง
ก็อยากรู้ว่ากระบวนการผลิตมันเป็นยังไงถึงทำให้แบบผู้หญิงออกมาดูดีค่ะ
จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทเมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้ว ที่ผู้หญิงไทยได้สัมผัสกับชุดชั้นในชุดแรก โดยคุณอดุลธนาลงกรณ์และคุณจินตนาธนาลงกรณ์ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ชุดชั้นในในแบรนด์จินตนา ปัจจุบันความสำเร็จคือสิ่งที่ยืนยันว่าเราจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
ธุรกิจดั้งเดิมอ่ะคือพายเรือขายยาตั้ง กับพายเรือส่งน้ำปลา มีวันหนึ่งเนี่ยคือลูกหลายคนเนาะคุณจินตนาก็ไปรับจ้างพี่สาวซึ่งทำชุดชั้นในอยู่เหมือนกัน แล้วก็เอามารับจ้างมาเย็บเป็นค่าแรง ก็เย็บทำได้สักระยะหนึ่งอ่ะ เอ่อธุรกิจมันก็เปลี่ยน เอ่อเนื่องจากพี่สาวของคุณจินตนาเนี่ยคุณย่าเนี่ยเขาก็มองไปทางธุรกิจอื่นเขาก็ไปทำพวกเสื้อสมัยช่วงนั้นเริ่มต้นเริ่มเสื้อสมัยได้ราคาดี แต่คุณย่าก็ยังถนัดในชุดชั้นในก็พยายามฝึกฝนรับค่าแรง ก็มาขอขอพี่สาวว่าถ้าเขาไม่ทำก็ขอมาทำเองได้ไหมซึ่งคุณป้าเนี่ยเขาก็ไม่ทำละเขาก็เลยยกให้คุณย่าเป็นคนทำการผลิตชุดชั้นในสมัยก่อนไม่ไม่มีเครื่องจักรเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ว่า มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือมันต้องใช้ฝีมือล้วนๆจักรไม่มีจักรมากมายมีจักรอยู่สองแบบคือจักรเข็มเดียว แล้วก็ใช้มือเย็บตะขออะไรพวกนี้ก็มาตั้งอยู่ที่ตลาดพลู ที่ตลาดพลูตอนนั้นก็มีคนอยู่ไม่ถึงสิบคน จินตนายืนหยัดมาตรงนี้มาได้ก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขามีความซื่อตรง สองเขาชัดเจนคุณภาพต้องดีนะสองราคาต้องไม่แพง คือเราขายคนไทยด้วยกัน จริงๆแล้วเราพออยู่ได้เขาอยู่ได้เนาะเราไม่ใช่เราเอาจนเราร่ำรวย ถ้าเราเอ่อจะร่ำรวยไม่ใช่ธุรกิจแบบนี้ จริงๆตอนนี้เราทำนี่แบรนด์ดังๆที่เราทำให้เยอะนะทำส่งออกนี่มา สามสิบกว่าปีที่เราส่งออกต่างประเทศจะเข้ามาเมืองไทยที่จะมาหาโรงงานยกทรง โรงงานแรกต้องหาจินตนาแอปเปิล
นอกจากที่เราจะผลิตให้กับจินตนาแล้ว เรายังผลิตเพื่อส่งออกให้กับแบรนด์ต่างๆ มากมาย กว่าจะมาเป็นชุดชั้นในที่ผู้หญิงสวมใส่อย่างสบาย และเพิ่มความมั่นใจในสรีระของทุกคนในปัจจุบัน เราเริ่มต้นจากฝ่ายออกแบบดีไซน์ ทุกรายละเอียด ทุกลวดลาย ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงสรีระของผู้สวมใส่เป็นสำคัญ อีกทั้งออกแบบตามความนิยมของยุคสมัย เพื่อเพิ่มความพึงพอใจของผู้สวมใส่และความสวยงาม
ก่อนที่จะออกแบบเราจะต้องมีแผนงานที่ได้รับมาก่อนว่าในปีปีหนึ่งเราจะมีคอลเลกชันไหนออกบ้าง คือเราต้องดูเทรนด์ต่างๆจากในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ในหนังสือในทุกๆอย่างที่ ที่เรามองคือสามารถเป็นเทรนด์ได้หมด การใช้ชีวิตของคนกลุ่มเป้าหมายของเรา ก็คือจะดึงเอามาใช้ในงานได้ทั้งหมด จินตนาจะมีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างชัดเจน มันก็จะมีความยากง่ายกันในแต่ละเซต มันยากตรงที่ว่า สรีระ ของของผู้ใหญ่ในแต่ละช่วงวัยมันไม่เหมือนกัน ถ้าตัน ก็หยุดคิดก่อน หยุดคิดเลย หยุดคิดแล้วหาอะไรที่สบายใจก่อน แล้วแล้วค่อยกลับมาคิดใหม่
ขั้นตอนการทำ pattern หลังจากที่ฝ่ายออกแบบดีไซน์ได้ส่งต่อแบบถึงฝ่าย pattern ฝ่าย pattern จะมาขึ้นรูปตามแบบที่กำหนดไว้สำหรับนำเสนอหนึ่งชุด โดยเริ่มจากกระบวนการตัด ซึ่งจะตัดตามขนาดไซส์ต่างๆที่ระบุไว้อย่างละเอียด รวมถึงชนิดของผ้า ลวดลายของผ้าก็ต้องถูกต้องตามที่ระบุไว้ เมื่อตัดเสร็จแล้วจะส่งมายังฝ่ายเย็บ pattern ฝ่ายเย็บก็จะนำชิ้นผ้าและส่วนประกอบต่างๆที่ฝ่ายตัดรังสรรค์ไว้นำมาเย็บประกอบชิ้นงานให้เสร็จตรงตามสเปค วัตถุดิบสำหรับการตัดเย็บชิ้นส่วนต่างๆของชุดชั้นในจินตนาเราสั่งนำเข้าทั้งในและต่างประเทศ คัดสรรด้วยทีมตรวจสอบคุณภาพแล้วนำเข้ามาเก็บไว้ที่โกดังขนาดใหญ่ รองรับการผลิตชุดชั้นในทุกประเภทตามที่ออกแบบดีไซน์
ในส่วนของคลังนะฮะเขาเรียกเป็นจุด จุดรับ แล้วก็จุดป้อน เราก็เป็นตัวพัก แล้วเราก็เช็ค recheck ตรวจสอบ ให้มันผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ป้อนหรือส่งไปให้ในส่วนของที่เกี่ยวข้องก็คือพวกห้องตัดหรือฝ่ายผลิต เขาก็จะได้ได้แต่คุณภาพที่ดีๆไปทำ เราคิดว่าเราเป็นฝ่ายบริการ เราทำด้วยความเต็มใจ คุณร้องขออะไรมา เราจะทำเต็มที่เพื่อ support คุณเต็มร้อยครับผม
ทุกรายละเอียดของการสร้างสรรค์ออกแบบถูกส่งต่อมายังหน่วยงานตัดผ้าตามลวดลายทุกประเภท เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยคุณภาพดี แต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการตัดคือ พนักงานที่มีใจรักในงาน เรามีทีมงานที่มีใจรักในการตัดรักในทุกรายละเอียด
งานตัดเนี่ยแต่ละรูปแบบมันมีรายละเอียดชิ้นส่วนการตัดไม่เหมือนกัน ก็จะมีตัดสองแบบนะฮะในในปัจจุบันคือจะมีตัด manual ก็คือการใช้เครื่องตัด hand knife แล้วก็การตัด auto ก็คือใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ตัด งานตัดที่ยากก็คือที่มีส่วน เว้าโค้งลายลูกไม้นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในงานตัดที่ยากแล้วก็ ผ้าที่มีลาย มีพิมพ์ ก็คือเริ่มแรกจากกระบวนการตัดเนี่ยเราต้องมีการทำ mark แล้วก็นำ mark ที่ได้เนี่ยมาดูตรวจสอบเช็คพร้อมกับปูผ้า เมื่อปูผ้าเสร็จแล้วก็วาง mark ไว้ด้านบนผ้าที่ปูนะครับพร้อมที่จะตัดทั้งตัด manual แล้วก็ตัด auto cut ปัญหาที่เจอคือเรื่องของผ้าตัวนี้มีความพิเศษคือว่าเป็นเส้นใยที่ค่อนข้างจะมียางยืดผสมฉะนั้นผ้าเนี่ยไม่สามารถนำมาตัดได้เลยถ้านำผ้ามาตัดได้เลยจะมีปัญหาเรื่องผ้ายืดหดเราต้องเอาผ้าไปโรยเพื่อคลายความเครียดผ้าให้ผ้าเนี่ยคลายเครียดในตัวมันนะฮะประมาณสามวันแล้วถึงจะนำมาตัดได้
แผนก เอ็ม ดี ซี เป็นแผนกที่ต้องใช้ประสบการณ์และทักษะเฉพาะด้านสูง และต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
ในหมวดของ เอ็ม ดี ซี เนี่ยถ้าบอกแล้วมันเป็นทักษะเฉพาะด้านนะครับ ต้อง ใช้ระยะเวลาในการฝึกเพราะมันเป็นงานที่ว่าค่อนข้างประณีตประกอบไปด้วยการทำสายแขนตา main label นะฮะแล้วก็จุดเรื่องของโบจุดแต่งแล้วก็สายแขนพิเศษบางประเภทจะอยู่ในกลุ่มของจุดแต่ง เอ็ม ดี ซี เนี่ยนิยามจริงๆเลยก็คือการเตรียมความพร้อมคำว่าพร้อมของเรานั้นหมายถึงว่าต้องถูกต้องแม่นยำในรายละเอียดทุกจุดแน่นอนว่างานเนี่ยต้องเสร็จรอเพื่อที่จะให้เขาเบิกไปสามารถใช้ประกอบในการผลิตได้เลย
ทุกชิ้นส่วนของงานตัดจะถูกส่งต่อมายังหน่วยงานเย็บ เรามีทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์และฝีมือที่ดีเยี่ยม
ผ้าที่เย็บยากสุดก็คือจะเป็นผ้ายืดผ้าไมโครที่เป็นเย็บยากแล้วก็ผ้าที่มีอะไรอ่ะมีลวดลายเยอะนะคะ มันมันขาดไปขั้นตอนหรือว่าสองขั้นตอนเนี่ยมันไม่สามารถบางทีมันเหนื่อยอ่ะค่อนข้างเหนื่อยแล้วไม่สามารถที่ผลิตเป็นตัวได้มันค่อนข้างยากนิดหนึ่งโดยเฉพาะเสื้อในชุดชั้นในค่ะ ต้องทำให้สำเร็จ ต้องทำให้มันลุล่วงให้ได้ให้ถึงเป้าหมาย ถ้าเราไม่รักหรือว่าไม่มีแรงผลักดัน แล้วไม่ช่วยกันไม่สามัคคีกันมันก็จะไม่สำเร็จ
และทุกขั้นตอนของการผลิต เรามีผู้ตรวจสอบคุณภาพจากผู้ชำนาญการ ตั้งแต่การรับวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนการส่งผลิตภัณฑ์ บรรจุกล่องส่งต่อถึงลูกค้า
จะมีการตรวจรับตั้งแต่รับวัตถุดิบเข้า warehouse แล้วก็จะมี คิว ซี ประจำตรวจวัตถุดิบ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ inline นะคะ เจ้าหน้าที่ inline ก็จะมี คิว ซี inline ดูแลรับผิดชอบนะคะ ตั้งแต่เริ่มการผลิตเมื่อมีงานออกมาที่หน้ารายแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คิว ซี ก็คือประจำรายรายละหนึ่งท่าน เพื่อ recheck ตรวจคุณภาพทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว เพื่อจะส่งมอบคุณภาพงานสินค้าที่ดี มีคุณภาพให้กับลูกค้า สามปีที่ผ่านมาจะไม่มีการเคลมสินค้าจากลูกค้าเลยค่ะ ถ้าเราส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า ลูกค้าก็จะพึงพอใจในบริษัทของเรา สร้างชื่อเสียงให้กับลูกค้าเป็นที่ยอมรับ ก็จะทำให้มีงานมาลงออเดอร์ที่บริษัทเราเยอะขึ้น แล้วงานบริษัทเราก็จะมีเพิ่มขึ้น มีจำนวนงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ทุกขั้นตอนของการผลิตชุดชั้นในจินตนา กว่าจะได้มาเป็นชุดที่สวมใส่อย่างสบายและดูแลสรีระผ่านกระบวนการต่างๆมากมาย เพราะเราจินตนาผลิตด้วยหัวใจ วันนี้เราพร้อมส่งหัวใจของพวกเราสู่การเป็นส่วนหนึ่งของสรีระคุณผู้หญิง และจะดูแลคุณตลอดไป จินตนาชุดชั้นในของคนไทย